สวัสดีครับ ก็หายไปนานกับอยากเล่านะครับ เพราะว่า งานตอนนี้รัดตัวมากเลยนะครับ ช่วงนี้ ก็ดีครับ งานเยอะดี แล้วก็มีอะไรให้ทำอย่างเช่น การไปเจอลูกค้าทำ customer service เนี่ยแหละครับ ก็เป็นอีกอะไรที่ ที่ เริ่มจะเข้าใจงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะ เอ่อ เป็นส่วนหนึ่งกับมันมากขึ้นนะครับ ก็ ช่วงหลังๆก็ออกไปเจอลูกค้าเองแหละ ไม่ได้ตามเซลล์ไปแล้ว ก็ไปเจอไปพูดคุยนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ให้เค้กก็ติดเค้กไปด้วยนะครับ เค้ก วีเบค นะครับ อ้าวมีเค้ก วีเบค เค้กลูกพรุนนะครับ อร่อย นะครับ แล้วก็ งานฟุตบอลก็ยังโอเคนะครับ ดีขึ้น ตอนนี้แดเนียลไม่อยู่แล้ว ก็เป็นเทสสึทำคนเดียว โดยตรง แล้วก็เป็นก็ขยับไปเป็นผู้ช่วยเต็มตัวนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ที่อาจจะต้องยืนข้างสนาม แทนบลังโก้นะครับ แล้วก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างกดดันเหมือนกันนะครับ เมื่อคืน ออกไปกิน อิซากายะมา ก็กินเบียร์ไป หลายแก้วหกแก้วได้นะครับ แล้วก็กลับมาตบด้วย ชูไห่ เก้าเปอร์เซ็นต์ คือคือคือกินแล้วก็รู้สึกว่า นอนไม่สบายเลยนอนทรมานมากเลยครับ แห้งเจ็บคอ เพราะว่ากรนน่าจะกรนดังกรนเยอะ เอ่อ มัน รู้สึกทรมานมากกว่ามีความสุขก็ฝันนู่นนี่นั่นโน่นเลย เลอะเทอะเยอะแยะนะครับ ก็ กลายเป็นว่าการดื่ม แล้วนอนเนี่ยมันทำให้เราหลับไม่เต็มที่ไม่ไม่โอเคสักเท่าไหร่ นะครับ ก็แต่ถามว่าช่วงหลังก็ไม่ค่อยดื่มละส่วนมากก็จะประหยัดกินข้าววันละมื้อเหมือนเดิม แล้วก็ แต่อาจจะมึงมื้อนี่อาจจะหนักหน่อยนะครับ ก็คือพยายามให้ cover ตลอดวัน ก็ตอนถึงตอนเย็นนะครับ ก็ก็ยังพอที่จะ เอาอยู่ได้บ้างนะครับ โอเค ก็ ฟุตบอลก็ยังโอเคอยู่ มีความสุขอยู่บ้างนะครับ ก็งานปัจจุบันทั่วไปก็โอเค ตอนนี้ รถที่จองเอาไว้ เปลี่ยนจาก เจ ห้า นะครับ ขึ้นให้เป็นซื้อไปซื้อ เจ หก แทน เพราะ เจ ห้า มันรอนานมาก เจ คู อี วี ไฟว์ รอนานมากมากแบบ รอนานจริงๆ มันทำให้การ ใช้ชีวิตลำบากนะครับ เพราะว่ารถ แอททาช ที่ใช้แม่หนึ่งเขาก็ต้องเอาไปใช้บ้าง แต่เราใช้เป็นหลักเลย พอมันใช้เป็นหลักแล้วเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะ สลับสับเปลี่ยนลำบาก เราก็เลยก็เลยก็เลยเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนไปเป็น เจ หก ก็จ่ายก็ผ่อนเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามพัน อืม ก็ คิดว่าไหวแหละ ก็ต้องลองดูนะครับ ส่วน ได้สีบรอนซ์เงิน ก็ ก็โอเคแหละ ดีกว่า จริงๆแล้วเราก็ชอบ เจ ห้า สีน้ำเงินเราจะได้รถสีน้ำเงิน แต่ว่า J เจ หก ไม่มีก็โอเคไม่เป็นไรก็ใช้ได้ใช้มาเหอะใช้มาก่อน เดี๋ยว อยู่ไปก็รักกันเอง อยู่ไปก็ชอบเองแล้วก็โอเคกับกับรถที่มัน เป็นไฟฟ้านะน่าจะประหยัด ชีวิตได้เยอะเลย ประหยัดอะไรได้อีกมากมายนะครับ ก็อาจจะกินข้าวได้สองมื้อ <laughs> แต่ถ้าน้ำหนักลงก็โอเค มันทำให้เรา ผอม ทำให้เราผอม ก็ถือว่าใช้ได้ไม่แย่นะครับ ก็ ส่วนช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเพราะยุ่ง จริงๆ แต่ก็จะพยายามมาอัปเดตชีวิต บ้างนะครับในอยากเล่าก็อยากเล่าจริงๆมีเรื่องที่ สมควรจะเล่าหลายเรื่องมากเลยนะ จริงๆแล้วเดี๋ยวคิดว่าจะปรับเวลาแบบกลับบ้านมาหนึ่งวันมาเล่าเรื่องสั้นๆฟังดีกว่า แทนที่จะรวบรวมมันอาทิตย์นึงเดี๋ยวมันลืม นะครับ เออแต่ก็ที่บอกแหละว่า วันนี้ก็จะเป็นแมตช์ใหญ่นะครับ ของคัสตอมเจอบุรพาที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับของโค้ชชุ่มที่ทำงานด้วยกันมาปีฤดูกาลที่แล้ว นะครับ ก็มาเยือนที่นี่เขาเก่งเขาเก่งมากๆเลย ก็เดี๋ยวรอดูว่าเราจะจะไหวแค่ไหน จะสู้เขาได้ไหม หรือยังไงก็ลองดู ส่วน ทำงานกับญี่ปุ่นก็เหมือนเดิมครับ เป็นการทำงานที่ ซับซ้อนแล้วก็ เต็มไปด้วย ความ อีหยังวะหลายอย่าง แต่ก็ ไม่เป็นไร เพราะเราก็ อยู่ในฐานะลูกจ้างอะเนาะเราก็ต้องทำในสิ่งที่เรา ที่เขาให้ทำ นะครับ แต่ก็ ก็ยังมีความอีหยังวะอยู่นะ เออโอเคก็ เดี๋ยวเราดูต่อไปว่ายังไงส่วน รายได้ที่มีตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไม่ค่อย work เลยแหละ เพราะว่าเราก็ อืม ยังไม่รู้ว่าจะหารายได้ตรงไหน แต่บ้านหลังนี้ขายติดป้ายขายละ ก็รอดูว่าจะมีลูกค้ามาเมื่อไหร่ แล้วก็รอดูว่าจะขายได้ตอนไหน ก็คงต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นที่มัน เบากว่านี้ ตอบโจทย์กว่านี้ นะครับใกล้โรงเรียนลูกด้วย จะได้ไม่ต้องตื่นเช้าแหกที่ตาตื่นกันตีห้าสี่สิบห้าทุกวัน สัปดาห์หน้าก็เป็น เป็น week off ของบีน่าซึ่งจะทำให้เราได้มีเวลา มากขึ้นในการทำนู่นทำนี่ ก็ถือว่าโอเค ก็เดี๋ยวรอดูว่ายังไงอัปเดตกันประมาณนี้ดีกว่าก็ ไม่ต้องยาวมากสั้นๆหน่อยก็โอเค ก็เดี๋ยวถ้าได้รถแล้วเราจะ มาบอกว่าเป็นยังไงเนาะน่าจะดีนะครับ วันนี้ก็อยากเล่านี่แหละ อยากเล่าอยากเล่าอัปเดตชีวิตกันนิดนึงนะครับ โอเค บ๊ายบาย